มุมมองความรักดีๆที่จะช่วยให้เข้าใจความรักมากขึ้น ความรักคือเรื่องสำคัญ ถ้าเราไร้ซึ่งมุมมองความรัก โดยเฉพาะมุมมองที่ดี ไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบใดๆ ก็ย่อมไม่เข้าใจรูปแบบความสัมพันธ์ ไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ให้ตลอดรอดฝั่งได้ เหล่านี้คือมุมมองความรักที่ดีและมีประโยชน์ ความรักไม่ใช่การครอบครอง ประเด็นที่น่าสนใจมากก็คือ ประเด็นของการครอบครอง ทุกคนต้องการครอบครองคนรัก และเมื่อได้ครอบครองแล้ว ความเบื่อหน่ายย่อมเกิดขึ้น ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นเสมอเมื่อครอบครองได้สำเร็จ เมื่อหนุ่มสาวสองคนกลายเป็นสามีภรรยากันแล้ว เราจะเจอแต่สามีบ้าอำนาจ และภรรยาขี้บ่นนั่นเพราะเขาแต่งงานกันแล้ว ตกลงปลงใจกันแล้ว ทุกอย่างจึงเข้าสู่สภาวะเบื่อหน่าย นี่คือปลายทางของความรักที่ขับเคลื่อนด้วยราคะ เมื่อได้ครอบครองกันและกันแล้ว ความน่าตื่นเต้นที่เคยมีก็หมดไป หนทางเดียวที่จะทำให้ความรักไม่น่าเบื่อก็คือความเมตตา เราต้องเมตตาคนรักของเรา เพราะเมตตาทำให้เราไม่ต้องการครอบครอง ยิ่งเมตตาคนรักมากเท่าไหร่ ความต้องการที่จะครอบครองเขาก็มีน้อยเท่านั้น เมื่อเราไม่เคยครอบครองเขา เขาย่อมเป็นที่น่าสนใจสำหรับเราเสมอ เราย่อมเป็นเจ้าชาย เจ้าหญิงในสายตาของเราตลอดไป อย่าไล่ล่าหาความรัก ขอให้ลองคิดสักนิดว่าเมื่อคนไล่ล่าหาความรักสองคนมาเจอกัน ความสัมพันธ์นั้นจะเป็นรักแท้ได้อย่างไร ในเมื่อทั้งคู่ แต่จะคิดตักตวงผลประโยชน์จากอีกฝ่ายตั้งแต่แรก ยังไม่ทันรู้จักกันด้วยซ้ำ ก็หวังไว้แล้วว่าจะได้รับความรักจากอีกฝ่ายจนถึงที่สุด จะต้องมีใครสักคนเดินเข้ามาในชีวิต เพื่อให้ ให้ และให้ในสิ่งที่พวกเขาขาด คนคนนั้นจะต้องเข้าใจทุกอย่างอภัยให้เสมอ แสนดี ตลอดเวลา ยอมรับข้อผิดพลาดที่ผ่านมาได้ทั้งหมด เรามักใช้คำว่า ใครสักคนที่พร้อมจะรักและเข้าใจในแบบที่ฉันเป็น ดูเป็นประโยคที่แสนจะง่ายดาย แต่หารู้ไม่ว่าเพียงแค่คำคำนี้คำเดียว มันกินชีวิตของคนคนหนึ่งไปจนหมดสิ้น เขาตกเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์ของเราโดยที่ยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ความคิดแบบนี้ไม่ใช่ความคิดของนักบุญ แต่เป็นความคิดที่มีลักษณะเดียวกับขอทาน สิ่งนี้คือความเห็นแก่ตัว ไม่ใช่รักแท้ รักคือการให้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วเราจะเริ่มต้นด้วยความน่าเกลียดได้อย่างไร ถ้าคุณอยากพบรักแท้ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม รักแท้ไม่ใช่เรื่องของการตามหา แต่เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้ตนเอง เหมือนการจัดการบ้านสวยๆเอาไว้เพื่อรอรับแขก ไม่ว่าจะมีแขกหรือไม่ ท่านก็ต้องจัดบ้านของท่านเตรียมไว้ก่อน ผู้ที่มีสิทธิ์ครอบครองรักแท้ จะต้องเป็นผู้ที่มีความรัก แม้จะอยู่คนเดียวก็ตาม เขาจะยืน เดิน นั่ง นอน และตื่นมาด้วยความรัก กระทำต่อผู้คนรอบข้างด้วยความรัก จะต้องเป็นผู้ที่มีความดีและความรักอยู่แล้วในตัวเอง คือผู้ที่เต็มพร้อมเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว ไม่ใช่ผู้ขาดแคลน มุมมองความรักดีๆ ย่อมทำให้เราเข้าใจความรัก และมีความรักที่ดี มีความสุข และระวังพลังของความคิดถึงไว้บ้าง กระแสแห่งความคิดถึงเป็นพลังงานที่มีทั้งความเหงา ความเศร้า และความอบอุ่นในเวลาเดียวกัน มันเป็นพลังงานที่สร้างมโนภาพให้ชัดเจน แม้มองไม่เห็น ทำให้รู้สึกถึงสัมผัสอันอ่อนโยน แม้ระยะทางห่างไกล นี่เป็นมุมมองของความรัก ดอกเตอร์ปุ้ยรณิดา